เพื่อนๆค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเมย์ on tour นะคะ ทัวร์เลาะรอบเลยนะคะ วันนี้สายแล้วนะคะ แต่ก็ วัดนี้วันนั้นเมย์มาทำไว้แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ ทำคลิปหายนะคะ มันขึ้นว่าพื้นที่อะไรนะ มันจะไปให้ไป save ไว้ที่ไหนนะเมย์ก็ไม่กล้านี่เนาะ กลัวจะเสีย ก็เลยไปไล่ลบภาพลบ วิดีโออะไรที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ออก เผลอไปกดที่ว่าอะไรลบทั้งหมดทีนี้มันหายไปหมดเลยนะคะ วันนี้พอดีเมย์มาวัดสามโคกแล้วก็เลยแวะมาสายถ่ายใหม่ <laughs> แวะมาถ่ายแต่รูปยังอยู่แต่ว่าวิดีโอหายหมด รูปภาพถ่ายไว้ยังอยู่นะคะ ก็กุฏิสงฆ์นี่นะคะ ที่ก่อสร้างนี่ก็ตอนนั้นที่เมย์มาบอกบุญคราวนั้นนะคะ ก็เป็นตึกนะคะ เป็นตึก2ชั้นนะคะ แล้วก็เมรุด้วยนะคะนี่นะคะ ก็สร้างน่า จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนั้นก็มาบอกบุญทีนึงแล้วนะคะ นี่นะคะภายในบริเวณวัด วันธรรมดาก็จะเงียบนะคะ ไม่มีอะไรวัดแถวนี้ไม่ได้เป็นจัดเป็นพุทธกิจนะคะ นอกจากเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาเที่ยวชมนะคะ เพราะว่าวัดนี้ก็จะเป็นขึ้นทะเบียนเป็นโบราณ เป็นโบราณวัตถุนะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะ อะไรศิลปะอะไรอะ แบบของเก่านะคะ ได้รับใบประกาศอะไรจากประเทศด้วยนะคะ มันอยู่ด้านบนเมย์เคยขึ้นไปอ่านแล้วก็จำไม่ได้นะคะ เคยมาขึ้นไปอ่านประวัติทีแล้วนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็น วัตถุโบราณโบราณวัตถุในปี 2535 หรือ 50 เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านที่ป้ายนู้นอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ภายในบริเวณวัดนะคะ วันก่อนเมย์มาแล้วนะคะ <laughs> ว่าทำคลิปหายไปนะคะมีศาลาก็ยังเป็นศาลาแบบศาลาดินนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นศาลาดิน พอในบริเวณโบสถ์ก็ยังแบบเป็น ของเก่าหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็ มีซ่อมบำรุงแบบให้แบบใช้งานได้อยู่นะคะเดี๋ยวนะคะ ว้าย <laughs> ดีเมย์ไปล็อกขาย่างตั้งรถไว้นะคะ ต้องเอาขึ้นเนาะ หัวทิ่มหัวตำนะคะเพื่อนๆค่ะพอดีที่มันเป็นอะไรนะ ที่มันต่างระดับ ก็ บริเวณนะคะนี่นะคะฟาร์มเก่านะคะเพื่อนๆค่ะฟาร์มเก่า นี่ก็จะมีตู้บริจาค หลายๆอย่างนะคะใครที่อยากมาทำบุญนะคะ มีบริจาคซื้อโลงศพด้านบนก็มีนะคะ ด้านล่างนี่ก็มีนะคะ ก็เมมาหลายรอบแล้ว วันนี้จะมาถ่ายซ่อมนะคะ มาถ่ายซ่อม <laughs> คลิปทำคลิปหายนะคะ แล้วก็ผ่านมาทางนี้แล้วก็เลย แวะเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เมมาวัด สามโคกก็เลยแวะเลาะมาเลยนะคะ แล้วก็จะทำคลิปเก็บๆไว้นะคะ วันเมร้านค้าก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะวันธรรมดาจะไม่มีคนนะคะ วัดแถวนี้ นี่นะคะก็วัดสิงห์นะคะที่เมย์บอกว่า ก็ สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อพ.ศ. 2112นะคะต่อมาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็2112นั่นปลายรัชกาลสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ได้มา ในสมัยของแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์นะคะก็เขาบอกว่าราวพ.ศ. นะคะ2212นะคะก็มีชาวมอญชื่อสมิงปอกับพรรคพวกนะคะ11คนนะคะนำชาวมอญประมาณ 10,000 นะคะอพยพหนีกองทัพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิ ที่สมภารนะคะ พระองค์ทรง กรุณาโปรดเกล้าให้ชาวมอญเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่สามโคกนะคะริม แม่น้ำเจ้าพระยานะคะวัดสิงห์ในช่วงเวลานี้นะคะวัดสิงห์จึงได้รับการปฏิสังขรณ์นะคะแล้วก็ใช้งานเรื่อยมานะคะจริงๆสร้างเมื่อปลายสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามาบูรณะนะคะมาบูรณะซ่อมแซมพร้อมใช้งานได้เมื่อปี 2212 นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 1 กันยา 2535 นะคะก็ได้รับเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ๋อกรมศิลปากรนะคะทานโทษกรมศิลปากรกรมศิลปากรนะคะได้ประกาศขึ้นทะเบียนนะคะวัดสิงห์เป็นโบราณสถานเนี่ยนะคะสำคัญของชาตินะคะในปีพ.ศ. 2535 นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ประวัติโดยย่อเมย์จะพาเข้าไปดูในโบสถ์บริเวณรอบๆโบสถ์กับในโบสถ์กับ เขาเรียกอะไรนะพระ วิหารนะคะวิหารก็จะมีพระศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ผู้คนแบบกราบไหว้ดูนะคะบริเวณโอ้โหเย็นวูบวาบนะคะนี่ก็จะเป็นพระโกศนะคะพระโกศของ เขาเรียกอะไรนะ เป็นชาวมอญนะคะโกศของชาวมอญนะคะเป็น เจ้าวาดสมัยนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะท่านมรณภาพนะคะเป็นชาวมอญก็เลยทำโกศทำพระโกศใส่ไว้นะคะ ก็ดูนะคะความเก่านะคะเพื่อนๆค่ะไม่พังแต่ว่าเนี่ยย้ำคัน <laughs> ย้ำ <laughs> ค้ำยันนะคะเมย์ก็พูดไม่ถูกเลยนะคะความเก่านะคะค้ำยันไว้รอบทิศเลยนะคะเพื่อที่จะได้อนุรักษ์ไว้ให้แบบคนรุ่นหลังได้ดูกันนะคะที่นี่ก็มีคนมาถ่ายทำภาพยนตร์รู้สึกจะมีอยู่นะคะด้านหน้านู่นนะคะกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นะคะเพราะว่าเป็นวัดเก่าโบราณแล้วก็มีความขลัง <laughs> มีความขลังนะคะคนก็จะมาแบบ ทำคลิป <laughs> ถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เลาะๆรอบๆก่อนนะคะนี่ก็เป็นพระวิหารนะคะพระวิหารเก่าแก่นะคะคนก็ชาวบ้านหรือว่าคนต่างถิ่นก็มาก็จะวันก่อนเมย์มาทำบุญแล้วนะคะบริจาคทำบุญ สมทบสร้าง ซ่อมนะคะซ่อมแซมพระวิหารแล้วนะคะวันนี้ก็ มาทำคลิปซ่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ วันก่อนมาครั้งหนึ่งแล้วก็คลิปเสียนะคะ <laughs> ก็เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆค่ะ พระสิริมาแสนนะคะ สมัย พระบรมไตรโลกนาถนะคะ ปลายสมัยแล้วก็ต้นสมัยของ พระนารายณ์มหาราชนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีเสียงทายยกช้างด้วยนะคะนี่นะคะ ภายในพระอุโบพระอุดไม่ใช่ <laughs> ก็เรียกพระวิหารเมย์ ก็พูดเพ้อเจ้อไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพ้อเจ้อไปแล้ว ก็น่าจะมีการถ่ายทำภาพยนตร์กันในช่วงกลางคืนด้วยนะ เพราะว่ามีไฟติดไว้ หรือว่าเขาทำให้สว่างยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ด้านนู้นนะคะ อาจจะไม่ได้ออกไปถ่ายด้านหน้านะคะเขาใช้งานกันอยู่นะคะ นี่ก็ จะถ่ายรอบๆพระอุโบสถแล้วก็จะเข้าไปไหว้พระนะคะ กันไว้แล้วนะคะ การถ่ายทำเขา ถ่ายทำภาพยนตร์กันจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เขากันฉากไว้ไม่ให้คนผ่านเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวงั้นเมย์พาเพื่อนๆเข้าไปกราบ พระดีกว่านะคะ <laughs> อาจจะกราบหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเขาจะเปิดเขาจะถ่ายทำอะไรกันหรือเปล่าในโบสถ์ เพราะว่าวันก่อนเมย์มาไหว้มาแล้วนะคะมารอบหนึ่งแล้วนะคะ มารอบหนึ่งแล้ววันนี้มาถ่ายซ่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ แถวนี้ขี้นกเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นหลวงพ่อโตจำลองนะคะ หลวงพ่อโต นะคะฟาร์มเก่านะคะฟาร์มเก่าของโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาเพื่อนๆมาชมนะคะเพื่อนๆ ก็ วันนี้เมย์ไม่ได้เตรียมอะไรมานะคะเพราะว่า <laughs> มาทำไปแล้วนะคะนู่นนะคะ มาไปแล้วนะคะรอบนี้ก็ จะมา ถ่ายคลิปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะความเก่าความโบราณนะคะของวัดสิงห์แห่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะปีพ.ศ. 2112นะคะแล้วก็มาบูรณะซ่อมใช้งานอีกในปี 2212เนาะ <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆนะคะมาไหว้พระนะคะหลวงพ่อโตจำลองด้วยกันกับเมย์นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะบ๊ายบายค่ะ